ศึกแห่งความเร็วกันบ้างครับ ORBIC Superbike ที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็เป็นสนามที่ 2 แล้วฐิติพงศ์วโรกรจากคาวาซากิก็คว้า pole position 2 สนามติดต่อกันครับ ก็จะโดนความเร็วในวันพรุ่งนี้ทรูวิชั่นถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันด้วย สำหรับการแข่งขันในรายการนี้นะครับสำหรับการแข่งขันจักรยานทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทย รายการ ORBIC Superbike 2021 สนามที่ 2 ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นการแข่งขันในรอบ qualify เพื่อจัดอันดับ grid start รุ่นใหญ่สุดครับ superbike 1,000 ซีซี ว่าที่แชมป์สนามแรกจากคาวาซากิไทยแลนด์เรซิ่งทีมอย่างฐิติพงศ์วโรกร นักบิดจากคาวาซากิไทยแลนด์เรซิ่งทีมเนี่ยก็คว้า pole position 2สนามติดต่อกัน เวลาต่อรอบ1นาที 36.393 วินาที ก็เฉือนคู่แข่งจากยามาฮ่าไทยแลนด์เรซิ่งทีมอย่างอนุภาพซามูลแล้วก็อภิวัฒน์วงธนานนท์ในคนที่ 2 แล้วก็ 3 เพียงคนละ 0.106 วินาทีและ 0.410 วินาที โดยศึกนี้นะครับอนุญาตให้แฟนบอลเข้าชมการแข่งขัน 25% ของความจุสนาม ทุกคนเนี่ยต้องมีใบรับรองฉีดวัคซีนโควิด -19 พร้อมทำตามกฎและมาตรการด้านสาธารณสุข รอบรวมความเร็วในรอบชิง พรุ่งนี้อาทิตย์ที่ 3 ตุลาคม ก็ยังคงถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันทาง True Sport HD 3 และ True Vision ช่อง 668 บ่าย 3 ถึง 6 โมงเย็นนะครับ